วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแสดงการใช้โปรแกรม Smartbiz366 ประกอบการทำโปรเจควิชา ACC3250 จัดทำโดย นางสาว Tanapornphan Pongjinapeth รหัส 6502012344 เสนอในหัวข้อ รับคำสั่งซื้อของลูกค้ามาทำใบสั่งขายค่ะ รายการค้านับวันที่ 8 มกราได้รับคำสั่งซื้อจากบริษัทสยามแม็คโคร จำกัด มหาชน โดยลูกค้าต้องการน้ำดื่ม 500 ขวด ขวดละ 10 บาท น้ำแร่ 500 ขวด ขวดละ 10 บาท และไมโลผง 65 ถุง ถุงละ 98 บาท เข้ามาในระบบนะคะ ให้คลิกที่ Order to Cash จากนั้นเลือกรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าค่ะ กดปุ่มเพิ่ม ก่อนอื่นนะคะ เปลี่ยนวันที่เอกสารให้ตรงกับวันที่ในรายการค้า ซึ่งตรงกับวันที่ 8 มกราค่ะ จากนั้นเลือกรหัสลูกค้า เลือกบริษัทลูกค้าสยามแม็คโคร จำกัดมหาชนค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกที่รหัสสินค้า รายการแรกที่ลูกค้าต้องการคือน้ำดื่มนะคะ โดยลูกค้าต้องการเป็นจำนวน 500 ขวด ในราคาขาย 10 บาทต่อขวดค่ะ รายการถัดไปนะคะ ลูกค้าต้องการเป็นน้ำแร่ค่ะ จะเป็นจำนวนทั้งหมด 500 ขวด ซึ่งในราคาขายเป็นราคาขาย 10 บาทต่อขวดเช่นกันค่ะ และรายการสุดท้ายนะคะ ลูกค้าต้องการไมโลผง เป็นจำนวนทั้งหมด 65 ถุง โดยมีราคาขายอยู่ที่ 98 บาทต่อหน่วยค่ะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างจะพบว่าระบบมีการรวมรายการสินค้า ทั้ง 3 รายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเลื่อนขึ้นด้านบนและกดบันทึกค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะจะพบว่าระบบมีการจัดทำเอกสารขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว